เมื่อเรารับเขาเข้ามาแล้วนะครับ มีการปฐมนิเทศ นะครับกำหนดด้วยนะครับปฐมนิเทศโดยใคร นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระเบียบบริษัทเนาะก็จะเป็นฝ่าย HR เพราะฉะนั้น TSM นะครับไปดูว่าในหน่วยงานของเราองค์กรเรามีการปฐมนิเทศไหม นะครับ การปฐมนิเทศต้องมีหัวข้ออะไรบ้างนะครับ มีหัวข้ออะไรบ้าง มีระเบียบบริษัท มีบทลงโทษนะครับ แล้วก็มาเรื่องของการฝึกอบรมนะครับปฐมนิเทศเสร็จเป็นการฝึกอบรมของการทำงานนะครับ การฝึกอบรมการทำงาน นะครับพอการฝึกอบรมนะครับ ทักษะการทำงานเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการประเมินผลเนาะประเมินผล หลังจากนั้นก็110ครบ119 วันนะครับครบ119 วันก็บรรจุเข้าเป็นพนักงาน นะครับพอเข้าบรรจุเป็นพนักงานเนี่ยเข้าสู่กระบวนการพัฒนาระบบการฝึกอบรมละ ก็จะเป็นการทบทวนนะครับขั้นตอนการทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นข้อกำหนดกฎหมายนะครับ ข้อกำหนดกฎหมาย ข้อกำหนดกฎหมาย นะครับ แล้วก็ นโยบายมาตรการต่างๆ การซักซ้อมแผนฉุกเฉินสีแดงๆเนาะการซักซ้อมแผนฉุกเฉิน นะครับ แล้วก็มา เรียนรู้จากอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้น นะครับ เอาเรื่องของ อุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นกับองค์กรเรานะครับ กับหน่วยงานใกล้เคียงนะครับ มาให้คนขับรถที่เป็นพนักงานของเราเรียนรู้อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นการคัดเลือกพนักงานนะครับ สิ่งแรก กำหนดคุณสมบัติก่อนนะครับ เพศ อายุ นะครับ เราจะใช้เพศชายหรือเพศหญิง มีคนรับเพศหญิงไหมใครรับมั่ง มีเนาะมีปะ มีนะ ผมว่าหลายๆคลาสนะที่เขาบอกกับผมมา เพศหญิงก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับ เพศหญิงนะครับ ในยุคพนักงานขับรถขาดแคลน เพศหญิงเป็นเพศที่ตอบโจทย์ในการขับรถได้เหมือนกันนะครับ อายุทักษะประสบการณ์นะครับ อายุแล้วก็ทักษะประสบการณ์กำหนดด้วยนะครับ พนักงานขับรถวัตถุอันตรายประเภทที่4นะครับ อายุเท่าไหร่ 25 นะครับ ก็เอาตามอายุนะครับ เราอยากได้ท4ที่มีประสบการณ์ 2 ปี เพราะฉะนั้นเรากำหนดอายุไปเลยว่าเป็น 27 นะครับกำหนดไปเลย อย่าไปเขียน 25 แล้วบอกประสบการณ์ 2 ปี มันก็ขัดแย้งกันอยู่นะครับ เอาไปเลย 27 นะครับ ทักษะที่จะเป็นต่อการปฏิบัติงาน ระบุไปเลยนะครับให้ชัดเจน ใน job spec เนาะ JS นะครับ ระบุไปเลยแล้วก็ต้องการอะไรบ้าง อย่าลืมว่าบางบริษัทเนาะ เขียน job spec สั้นๆนะครับ หัวหน้างานรู้เอง ผู้จัดการรู้เอง บางทีผู้จัดการ ต่างสาขาก็รู้ไม่เหมือนกันอีก นะครับ เพราะฉะนั้น TSM นะครับ ไปให้ HR เขียน job spec ให้ถูกนะครับ ทักษะในการจะเป็นต่องานเราต้องการอะไร เราต้องการจริงๆ ขับขึ้นเขาได้ ขับลงเขาได้ ขับรถเกียร์อัตโนมัติได้ ขึ้นสินค้าได้ลงสินค้าเองได้ ใช้ ปั๊มได้จะพิจารณาเป็นพิเศษ ปั๊มเคมีสูบสินค้า นะครับสูบถ่ายสินค้าได้จะพิจารณาเป็นพิเศษก็เขียนนั่นหมายความว่าพิจารณาเป็นพิเศษคือมีก็ได้ไม่มีก็ได้ ทักษะการขับขี่ขึ้นเขาทักษะการขับขี่เส้นทางในภาคอีสานจังหวัดนี้ถึงจังหวัดนี้ นะครับ ถ้าเราจำเป็นต้องมีเราก็ไม่ต้องใส่พิจารณาเป็นพิเศษ แต่ถ้ามีก็ได้ไม่มีก็ดี ก็ใส่ไปว่าจะพิจารณาเป็นพิเศษ นะครับจะพิจารณาเป็นพิเศษ เดี๋ยวมันจะมี เรื่องของการจัดลำดับ การจัดลำดับพนักงานขับรถใหม่ พนักงานขับรถใหม่ คุณสมบัติ นะครับไม่เหมือนกันความสามารถความรู้ก็จะไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการจัดลำดับ ยิ่งบริษัทไหนพนักงานขับรถ50 60คนหรือ100คนน่ะ ต้องมีการจัดลำดับนะครับ พนักงานขับรถเข้าใหม่รับมา20คน ท่านก็อาจจะบอกว่า20คนนี้ มีคนที่อยู่ในเกณฑ์ มาตรฐาน10คน มีคนอยู่ในเกณฑ์สูงกว่ามาตรฐาน5คน มีคนต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานแต่เรายังยอมรับได้อีก5คน เพราะฉะนั้นเวลาการฝึกอบรม เวลาการสอน เวลาการที่ท่านจะทำอะไรกับเขา ท่านจะไปเน้นกลุ่มที่ ต่ำกว่ามาตรฐานแต่เรายังยอมรับได้ ให้เขามาเป็นกลุ่มมาตรฐาน นะครับหรือจะให้เขาเป็นกลุ่มที่เกินมาตรฐานของเราก็ได้ เราก็จัดลำดับเราก็ใส่แรงน้อยหน่อยเพราะเราไม่ต้องไปควบคุมดูทั้งหมด นะครับเราไม่ต้องไปควบคุมนี้ท่านมีเวลา119วันในการที่จะทำให้เขา ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่เรายอมรับได้ขึ้นมาเป็นเกณฑ์มาตรฐาน ท่านมีเวลาเพราะฉะนั้นการจัดลำดับสำคัญเราจะจัดลำดับได้เราต้องรู้ทักษะพื้นฐานของเขาก่อน เราต้องรู้ทักษะพื้นฐานนะครับ หน้าที่ของรับผิดชอบต่องาน ใส่เข้าไปใน JS ด้วยนะครับ ท่านอยากให้เขาทำอะไรบ้าง ขับรถส่งสินค้าต้นทางปลายทางแค่นั้น หรือท่านอยากให้เขาตรวจรถด้วย ตรวจเช็ครถประจำวัน ส่งเอกสารใบ ออเดอร์ ใบ DO ลูกค้า ส่งใบเสร็จกลับมาหาเรา รักษาเอกสารของบริษัทกลับสู่หน้างานท่านใส่ไปให้เรียบร้อยครับ หน้าที่ของรับผิดชอบ สามารถตรวจรถได้สามารถเปลี่ยนอะไหล่รถได้ เบื้องต้นเช่นระบบไฟ นะครับระบบไฟส่องสว่างของรถ ระบบไฟเลี้ยวต่างๆท่านใส่เข้าไป นี่คือหน้าที่ของรับผิดชอบ นะครับนั่นคือหน้าที่ของรับผิดชอบ ลองกลับไปดู JS ขององค์กรเรามีแค่ไหน5บรรทัดสุดท้ายมีบรรทัดสุดท้ายคือ บรรทัดสุดท้ายคืออะไรครับ ปฏิบัติงาน ต่างๆที่ได้รับมอบหมาย มันกว้างไป ท่านรู้อยู่แล้วว่าท่านอยากให้เขาทำอะไรท่านใส่ไปเลย คนขับรถเขาก็อ่าน และเขาก็ทำความเข้าใจว่านี่คือหน้าที่ของเขา นี่คือหน้าที่ของเขา นะครับนั่นคือหน้าที่ของเขา แล้วก็มาดูเรื่องใบขับขี่ตรงประเภทเนาะการศึกษา นี้ไม่เกี่ยวเนาะ ขอให้อ่านออกเขียนได้ ใช่ไหมครับมีใครบอกว่าต้องรับปริญญาตรีไหมขับรถไม่ต้อง มีใครบอกว่าเฮ้ยต้องปวสเท่านั้นเอ้ยม.6 เท่านั้น นะครับก็ถ้าท่านบอกว่าม.6 เท่านั้นต้องมีเงื่อนไขว่าทำไมต้องเป็นม.6 นะครับหรือ อ่านออกเขียนได้มีวุฒิการศึกษาขั้นต่ำเนาะเมื่อก่อนก็อายุเยอะๆหน่อยก็ป.4 นะครับนี่คือขั้นต่ำของช่วงอายุเขานะครับ ตอนนี้ก็เท่าไหร่ป.6 นะครับก็อ่านออกเขียนได้ ผมเคยไปรับสมัครพนักงานคนหนึ่ง ไม่ใช่เคยรับสมัครหรอกเขามาสมัครงานที่บริษัท พาใครมาด้วยครับ ส่วนใหญ่คนรถมา เมียภรรยาพามาด้วยผมก็ไม่ว่าอะไรก็เดินผ่านเขาเขาก็ให้แฟนเขานั่งข้างๆก็เดินผ่าน HR สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วเอามาให้ manager สัมภาษณ์ ผมก็สัมภาษณ์จะรับแล้วนะเคยทำงานวิ่งโอเคแหละอยู่ในมาตรฐานที่รับได้จะรับแล้ว เราเซ็นชื่อหน่อย เกอะเกอะงะงะ เซ็นไม่ได้ เคยเจอไหมมีใครเคยเจอบ้าง พนักงานขับรถ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ใช้วิธีการจำ ใช้วิธีการจำมีนะครับถ้าท่านจำเป็นที่จะต้องให้คนรถอ่านเขียน ท่านก็ต้องมีแบบทดสอบเหล่านี้ด้วย เช่นภาษาอังกฤษเบื้องต้น ให้เขารู้ว่าเขาพอรู้ไหม exit ทางไหน นะครับออกทางไหนอันนี้คือโหลดอันนี้คือ unload นะครับ แล้วก็ แก้ไขโดยการ ผมก็เลยแก้ไขโดยการที่ เอาโต๊ะตัวหนึ่งเป็นโต๊ะ เขียนใบสมัครมีตัวเดียวและห้ามคนอื่นมาวุ่นวาย เพราะเขาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เขาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้จริงๆก็เลยต้องบอกว่าโอเคงั้นก็ไม่ได้นะเราจำเป็นที่ต้องอ่านหนังสือเราจำเป็นที่ต้องเขียนเอกสาร เพราะฉะนั้นคุณมาขับรถไม่ได้ เพิ่งทำท4มานะครับเพิ่งทำท4มาเราก็จะไปคัดเขาอยู่ในเกณฑ์ของตัว พนักงานเกรดล่างอะ เกรดต่ำหน่อยต่ำกว่ามาตรฐานนะครับแต่ยอมรับได้มาฝึกได้ไง เมื่อก่อนเขาขับรถท3อะ รถหินรถดินรถปูนนะครับ ก็ ไม่ต้องใช้อะไรมากนะครับ เขาก็ขับได้ พอเขามาทำท4ก็ไม่รู้ว่าสอบท4ผ่านได้ยังไงนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าผ่านได้ยังไง ก็นี่แหละครับเรื่องของการศึกษานะครับถ้าบอกว่าอ่านออกเขียนได้เขียนไปด้วยครับเราก็จะมีไบเบิลนะครับถามว่าเรื่องพวกนี้โอ้โหอาจารย์มาสอนไม่จำเป็นต้องเขียนหรอกทุกคนรู้ใช่ครับทุกคนรู้แต่ถ้าเรามีหลักฐานเฮ้ยบอกว่า หน้าที่ของรถคืออย่างนี้นะ วันนี้คุณไม่ทำหน้าที่ ก็จบนะ วันนี้เรารักกันปะ เราอยู่ด้วยกันปะ วันนี้พี่กับผมไม่รักกันแล้วพี่ไม่ชอบหน้าผมแล้วพี่ทำไงกับผม ฟ้องเหรอ พี่ฟ้องผม วันนี้ผมทำงานให้หัวหน้า หัวหน้ารักผม นะ ผมก็รักหัวหน้า วันใดวันหนึ่งผมทะเลาะกับหัวหน้า ผมไปได้นะ ผมเก็บ ไว้ในกระเป๋าหมดแล้วนะ ข้อมูลนะ ไม่ใช่งานของผมนะหัวหน้าบอกว่านี่เป็นงานของผมอะ หัวหน้าไม่มีอะไรเอกสารให้ผมเลยอะ แล้วหัวหน้าบอกว่าเอาผม ออกไปเพราะว่าผมไม่ทำงานเนี้ย วันใดวันหนึ่งที่เราไม่รักกันแล้วเราทำได้ทุกอย่างแล้ว แต่วันใดวันหนึ่งที่เรายังรักกันอยู่เรื่องเหล่านี้ก็ยังไม่เกิด นะครับเพราะฉะนั้นเราเตรียมไว้ก่อน นะครับเราเตรียมไว้ก่อน โรคต้องห้ามเนาะ ลมชักเบาหวานอินซูลินต่างๆตาบอดสี นะครับก็ ห้ามนะครับเขียนไว้ด้วยนะครับประวัติอาชญากรรม นะครับประวัติอาชญากรรมอะไรที่เรารับไม่ได้มั้งครับ รับไม่ได้เลยองค์กรเราไม่รับเลย ฮะ ลักทรัพย์ ลักทรัพย์เมื่อ10 ปีที่แล้ววันนี้มาสมัครงานกับเรารับไหม ไม่รับนะครับยืนยันไม่รับมีอะไรอีกครับ ยาเสพติดยาเสพติดเสพติดเมื่อตอนอายุ15ตอนนี้อายุ40แล้ว รับไหม รับไหม รับไหมครับ รับ รู้อยู่คนเดียวหรือเปล่าครับ ว่า มี paper ไหมครับ มีเป็นเอกสารไหมครับว่ายาเสพติด อายุความเกิน10 ปี รับ ลักทรัพย์ไม่ว่าจะลักทรัพย์กี่ปี ผ่านมาแล้วไม่รับเด็ดขาด ไม่งั้นประวัติอาชญากรรมที่ท่านส่งไปให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กลับมานะครับ หาเรา ผู้จัดการ รับไหมฮะ ผู้จัดการก็ ไม่รับไม่รับไม่รับ อ่ะคนนี้อาจารย์ผู้จัดการรับไหม ไอ้คนนี้เหรอ ไอ้ คนขับรถคนนี้มันฝากมาว่ะ รับไปเพราะเรื่องมันจบอยู่ที่ไหน จบอยู่ที่ผู้จัดการผู้จัดการรับก็จบแล้ว ใครผู้จัดการบ้างผมไม่รู้ไงตรงนี้ ต้องถามว่าใช่ไหม นะครับบางทีมันก็อย่างนี้แหละครับเอ็นซ้ายเอ็นขวาแต่ถ้าเรามีมาตรฐานมีข้อกำหนด แน่นอนครับผู้จัดการไม่กล้าทำผิดข้อกำหนดอยู่แล้วไม่คุ้มกัน ผู้จัดการบอกได้ครับเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะระเบียบออกมา เขาบอกว่า ลักทรัพย์ไม่ว่าจะกี่ปีที่เคยโดนจับมาไม่รับ เฮ้ย ยาเสพติดอ่ะเขาบอกอายุความ10 ปีอ่ะมึงเพิ่ง9 ปีเองอ่ะปีหน้าค่อยมาสมัครแล้วกัน รับได้ เนี่ย มันก็อยู่ที่ ข้อกำหนด นะครับเพราะฉะนั้นประวัติอาชญากรรมนะครับควรจะกำหนดเนาะลักทรัพย์นายจ้างอย่างเงี้ยจะรับไหมยาเสพติดนะครับ เขาเรียกว่าอะไรพรากผู้เยาว์ รับไหมนะครับคนถามว่ามีไม่เยอะหรอครับการพนัน นะครับรับไหม สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาการพนันก็ ล็อกเด้ง ไฮโลในงานศพมั่งอะไรมั่งนะครับรับไหมการพนันนะครับ มีการพนันเล่นชอบเล่นการพนันจับการพนันมา3 ครั้งจับยาเสพติดมา3 ครั้ง อะไรอย่างเงี้ยเราจะรับไหมความถี่ที่ถูกจับได้นะ เราจะรับไหมก็ต้องกำหนดนะครับกำหนดออกมา TSM ไปกำหนดมาเนาะเรื่องพวกนี้นะครับคุยกับ HR หลังจากนั้นสอบสัมภาษณ์เนาะแบบทดสอบสอบสัมภาษณ์ก็นั่งคุยกันนะครับนั่งคุยกันนะครับนั่งคุยกัน การคุยนะ พยายามถ้าทำได้นะครับ TSM กำหนดได้นะครับกำหนดมาเป็นคำถามเป็นสัก5 ข้อ 6 ข้อเป็นคำถามพื้นฐาน นะครับที่ต้องถามทุกคนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผู้จัดการเวลาสัมภาษณ์อ่ะส่วนใหญ่ผู้จัดการสัมภาษณ์ใช่ไหมครับ คนขับรถ ใช่ไหมหรือเป็นหัวหน้างาน จัดส่งอะไรอย่างเงี้ย ใคร ผู้จัดการนะครับไม่งั้นผู้จัดการจะไปคุยแบบ คุยไม่เหมือนกันอ่ะแต่ละคน นะครับก็ต้องมีคำถามบ้างให้มัน เอาเป็นการประเมินนะครับ แบบทดสอบความรู้ทักษะและจินตนาการนะครับ พวกนี้ก็เป็นช้อยนะครับ ให้ทำตามเกณฑ์การประเมินนะครับ การทดสอบภาคสนาม เราซีเรียสเรื่องไหนนะครับ ในองค์กรเราตั้งมาสักหนึ่งสนาม แล้วให้เขาขับรถทดสอบ นะครับ อย่างของผมรถขนส่ง NGV เนาะ ซีเรียสเรื่องการถอย เพราะนั้นเวลาจะมาสมัครกับผม ผมต้องให้สอบถอยก่อน นะครับรถขนส่งสารเคมี ผมซีเรียสเรื่องการตีวงเลี้ยว เพราะต้องเข้าไป ในพื้นที่ลูกค้า ที่มันเป็นโรงงาน ผมก็ซีเรียสเรื่องวงเลี้ยว ผมก็ตั้งสนาม วงเลี้ยวให้เขา test เลี้ยวไม่พ้นเลี้ยวชน ผมก็มีเกณฑ์รับ เข้ามาเป็นพนักงาน เพราะอะไร เพราะเขาไม่เคยฝึกไง เราแค่ขึ้นไปดูว่าโอเค ทักษะการเลี้ยวเขาเป็นยังไง นะครับ ทักษะการขึ้นรถ ทักษะการเลี้ยวนะครับ ดูดีไหม อาจจะประมาชนนิดชนหน่อย ถอยหลังนะครับ ดูวิธีการถอยตั้งลำรถนะครับ แล้วก็ถอยมา ถึงชนก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงชนก็ไม่เป็นไร แต่พอเรารู้แล้วว่าเขาชนกี่อัน ชนตอนไหน เราก็จะไปจัดลำดับได้ จัดลำดับความสามารถเรื่องการภาคสนามถอยหลังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ต่ำกว่ามาตรฐาน หรือสูงกว่ามาตรฐาน ไม่ชนเลย นะครับ หลังจากนั้นก็มาทบทวนเนาะมาตรการต่างๆ ทบทวน JD JS ทบทวนแบบทดสอบนะครับ อยู่เป็นเวลานะครับ อยู่ไปเรื่อยๆนะครับ ในบรรทัดจุดนี้ นะครับ อันนี้ผมก็พูดยาวไปในหนังสือนะ หน้าหนึ่งอาจจะไปหลายแผ่นแล้วในหนังสือนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามาจัดการทรัพยากรบุคคลเนาะ จัดการทรัพยากรบุคคลในเรื่องของกำหนดหน้าที่นะครับ ของแต่ละตำแหน่งในการสรรหา เจ้าที่บุคคล หน้าที่ประกาศรับสมัครนะครับ รับสมัครตามข้อกำหนด เจ้าที่บุคคลสัมภาษณ์เบื้องต้นนะครับ ตรวจสอบประวัติ ใครไม่ผ่านก็คัดออกนะครับ ก็เป็นหน้าที่ คล้ายๆเป็นหน้าที่ของช่างเมื่อกี้ในบทเมื่อที่แล้วนะ หน้าที่ของช่างต้องทำอะไรบ้าง หน้าที่ของการใครแจ้งซ่อมบำรุง นะครับ หน้าที่ของเขา ตัวนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอนะครับ การแข่งขัน อันนี้เป็นการแข่งขันเนาะ คลิปนี้เป็นการแข่งขัน ของต่างประเทศนะครับ เป็นการแข่งขันนักขับมืออาชีพนะครับ แต่ ในบ้านเรา นะครับ เมื่อ 3 ปีที่แล้วมั้ง ช่วงนี้มันไม่มีมันมีโควิด ใครรู้จักอีซูซุมือทองไหมครับสำหรับคนขับรถ มีอยู่ยุคนึงเราก็ต้องไปกำหนดเงินเดือน ตามค่าแรงขั้นต่ำในแต่ละจังหวัด ออกเป็นเงินเดือนนะครับ ช่วงนั้นเราก็จะมาวุ่นวายว่าจะเอาเงินเดือนเท่าไหร่ เอาค่าเที่ยวเท่าไหร่ดี เงินเดือนต้อง 9,000 นะ แรกๆเลยนะครับ แล้วก็ค่าเที่ยวต้องเท่าไหร่ เราถึงจะอยู่ได้ คนขับรถถึงจะอยู่ได้ มันถึงจะเหมาะสมนะครับ ถัดมาก็จะกลายเป็นขับรถ 4 ชั่วโมงพักครึ่งชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยเพื่อ ป้องกันความเมื่อยล้า คนขับก็จะทำงานได้แค่ 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง นะครับเขาควรจะได้รายได้เท่าไหร่ นะครับมาถึงวันนี้ TSM นะครับ ขนส่งนะครับ จะให้ผู้ประกอบการหลีกเลี่ยงการจ่ายเงิน เดือนและค่าเที่ยว ให้เพิ่มในเรื่องของตัว โบนัสและรางวัลอื่นๆ ที่ต้องทำเพื่อส่งเสริมการขับขี่อย่างปลอดภัย การประหยัดน้ำมันนะครับ เพื่อเพิ่ม มาตรฐานในการขนส่งสินค้า Incentive คืออะไร มีใครจ่าย Incentive บ้างไหมครับ ที่จ่ายปะ Incentive จ่าย มีใครจ่ายไหมครับ ผมจะได้รู้ว่าพื้นฐานในห้องนี้มีใครจ่าย Incentive มากน้อยแค่ไหน เวลาลงรายละเอียดจะได้เยอะหน่อยหรือน้อยหน่อย มีไหมมีใครจ่ายไหม Incentive คืออะไรครับ ไม่มีจ่ายเลยเหรอ มีแต่จ่ายแต่เงินเดือนกับค่าเที่ยวเหรอครับ
เหมาเที่ยว
เหมาเที่ยวใช่ไหมครับเหมาเที่ยว
เหมาน้ำมันเลยค่ะ
เหมาเที่ยวเหมาน้ำมันนะครับ เพราะฉะนั้น Incentive นะครับ เป็นเรื่องการส่งเสริมการขับขี่อย่างปลอดภัยและการประหยัดน้ำมัน ท่านใดเหมาน้ำมันก็ถือว่าเป็นการทำ Incentive เรื่องการประหยัดน้ำมัน ลองมาดู Incentive การส่งเสริมการขับขี่อย่างปลอดภัย เช่น ท่านติด GPS ท่านไปดูครับ ออกตัวกระชากเบรกกระทันหัน ความเร็วเกิน เอาแค่นี้ก่อน สามเรื่องนี้ พนักงานขับรถท่านใด มีสถิติการเกิดเหตุสูง ท่านไปกำหนดมาครับ สูงเท่านี้ ไม่ได้ รางวัล สูงเท่านี้ไม่ได้รางวัล สูงประมาณนี้ได้รางวัลครึ่งหนึ่ง นะครับ สูงไม่เกินนี้เอาไปเต็มก่อน นะครับ นี่คือ incentive นะครับ ขับรถความเร็วเกิน กำหนด นะครับ ภายใน 2 นาที นะครับ ถูกหักไปไม่ได้ จำนวนครั้งเท่าไหร่กำหนดไปนะครับกำหนดความถี่กำหนดจำนวนครั้งนะครับกำหนดไปแล้วก็ไม่ให้ ถามว่าอย่างนี้ผู้ประกอบการก็ต้องจ่ายเพิ่มดิ ถ้าท่านจะจ่ายเพิ่มท่านก็จ่ายได้ แต่ถ้าท่านไม่อยากจ่ายเพิ่มท่านทำยังไงครับ ท่านก็ไปเฉลี่ยดูว่ารายได้ของพนักงานขับรถของท่านน่ะท่านอยากจะให้เขาเท่าไหร่ ท่านอยากจะให้เขาเดือนละ30,000ท่านบอกท่านจ่ายเงินเดือนเข้าไปละ10,000เพราะนั้นเหลืออีก20,000ท่านบอกว่า อีก10,000เป็นค่าเที่ยว ท่านก็ไปแชร์ค่าเที่ยวลง ที่เหลือท่านเอาไปใส่ในเรื่องของความปลอดภัย เพราะยังไงเราตั้งเป้าอยู่แล้วว่าเราจะให้เขาเท่าไหร่ เพราะยังไงมันมีระยะเวลาการทำงานกำหนดอยู่แล้ว วันหนึ่งทำ8ชั่วโมง ถึง10ชั่วโมง ใช่ไหมครับ สัปดาห์หนึ่งทำได้6วัน เรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะทำงานวันละกี่เที่ยว เราต้องคำนวณ นะครับ แล้วเราก็ใส่ไปครับ เมื่อวานคุยกับ ผู้เข้าอบรมบางท่าน คนขับรถไม่ดูแลเรื่องยาง ทั้งที่เป็นหน้าที่ของเขา อยู่ใน job spec เขาหรือเปล่า อยู่ใน JD เขาไหม ถ้าอยู่ใน JD เขาต้องดูแลเรื่องยาง ท่านเอามาใส่เลยครับ เมื่อยาง มีระยะต่ำกว่า2มิล คนขับมีหน้าที่มาเปลี่ยนยาง วันใดวันหนึ่งท่านเดินไปเจอรถคันนี้ ยางต่ำกว่า2มิล ท่านหัก KPI เขา ถือว่าเขาไปทำตามหน้าที่ ท่านสามารถเอาเรื่องพวกนี้ มากำหนดได้ แต่มันจะวุ่นวายหน่อย ในการทำครั้งแรก ถ้าเราไม่เคยทำวุ่นวายไหมพี่ ให้ incentive เนี่ยวุ่นวายเนาะไม่รู้จะให้เท่าไหร่ ไม่รู้จะให้เท่าไหร่ ให้เท่าไหร่ดีวะ ให้เท่านี้ โอ้โห เดี๋ยวเกินไปต้นทุน ให้เท่านี้ โอ้คนขับมันเคยได้เท่านี้ มันจะยอมรับไหม ให้เรื่องนี้ควรให้ เรื่องนี้ไม่ควรให้ ท่านทำไปก่อนครับ เดี๋ยวท่านก็จะรู้ว่าท่านจะต้องตัดอะไร หรือท่านต้องเพิ่มอะไร นี่คือเรื่องของการกำหนดระยะเวลาและค่าจ้าง เพราะนั้นท่านจะอยากใส่เรื่องความปลอดภัยในการขับขี่ท่านใส่ไป ท่านจะใส่เรื่องของการบำรุงรักษารถท่านใส่ไป พนักงานขับรถไม่จอดตรงตามจุดจอดที่ท่านกำหนด ท่านก็หัก KPI ได้ Incentive หัก Incentive ได้ เราให้เขาก่อนเต็มร้อยไปก่อน ถ้าทำตัวดี ทำตามมาตรฐานทำตามกฎระเบียบบริษัท ได้เต็มไปก่อน ที่เหลือก็ ลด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 ลงมา เพราะทุกคนต้องทำตาม ระเบียบบริษัท ทำตามระเบียบครบ 100% รับไปเลย 10,000 บาท ละเลยไม่ปฏิบัติ ตัดลงมาครั้งละ200 200 200 200 เมื่อก่อนเคยทำงาน ขับรถขึ้นรถปุ๊บขับไปส่งปลายทางกลับมาถึงต้นทางโอเคได้ค่าเที่ยวจบรถเป็นยังไงช่างมัน โอเคขับรถไปกับน้ำมันได้เหมาน้ำมัน ไม่เป็นไร แล้วรถท่านนะ รถท่านความปลอดภัยในการขนส่งของท่าน นะครับท่านก็ต้องมาพิจารณาเรื่องพวกนี้ อย่างที่บอกครับ กล้องใช้ได้ ไม่คาดเข็มขัด 5 ครั้งต่อเดือน ไม่ได้ incentive ทำไปสัก6 เดือน ไม่คาดเข็มขัด2 ครั้งต่อเดือน ปรับใหม่ ถูกไหมครับ แรกๆเอาไปก่อน5 ครั้ง เรียกตักเตือนได้5 ครั้ง ครั้งที่6หักแล้วนะ เฮ้ย เดือน2 เดือนที่ผ่านมา ทุกคนคาดเข็มขัดไม่เกิน5 ครั้งหมดเลยไหม ปรับ KPI ใหม่ ไม่คาดเข็มขัดเกิน3 ครั้งต่อเดือน หัก KPI เดี๋ยวสักพักทุกคนก็จะคาดเข็มขัดทุกครั้ง นะครับ ทำไปเรื่อยๆ มันเดือนเดียวมันแก้ไม่ได้หรอกครับ นะครับเนี่ย เงินพิเศษจากการปฏิบัติงาน นะครับ เงินพิเศษ มีอะไรบ้าง ความสำเร็จของงานโอเค ต้นทางปลายทางนะครับ กลับมาได้ค่าเที่ยว เป้าหมายการขับขี่อย่างปลอดภัย มาเวลาตรงงานนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิง วัฒนะการให้การบริการนะครับ ใครมีเรื่องของการบริการก็ ความพึงพอใจลูกค้าเนาะ ประเมินยากหน่อย แต่ก็ลองดูวิธีการประเมินเอา ค่าล่วงเวลานะครับ ตามกฎหมายเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสวัสดิการอื่นๆนะครับ ที่ต้องให้เขาไป นะครับ ก็ท่านก็ลองไปดูนะครับ ยกตัวอย่าง พยายามหาอะไรที่มันจับต้องได้ อย่าหาอะไรที่มันเป็นรูปธรรม เช่น การแต่งกายอย่างเงี้ย การแต่งกาย นะครับ การแต่งกาย มันใช้คนพิจารณา มันใช้คนพิจารณานะครับ แต่งชุดมาอย่างเงี้ยนี่ชุดพนักงานเนาะชุดพนักงาน บอกว่าการแต่งกายไม่เรียบร้อยเพราะว่ากระดุมขาดไปเม็ดหนึ่งอย่างเงี้ย มันต้อง ดุลพินิจอะนะครับ อย่างเงี้ยไม่ได้ ขาดลามาสายการมาทำงานสแกนนิ้วเนาะ ชัดเจน หลีกเลี่ยงไม่ได้ สแกนนิ้ว GPS มีเครื่องบันทึก กล้อง มีภาพตรวจสอบ นะครับ ก็ใช้อะไรที่มัน จับต้องได้ นะครับ ที่เหลือก็ พอทำเสร็จแล้วนะครับ ประวัติการ ขับรถของพนักงานก็ต้อง จัดทำด้วยนะครับ ผมน่าจะเกินหรือเปล่า เกินมา3 นาที นะครับ เดี๋ยวเบรกก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาต่อ นะครับผม ขอบคุณครับ โฮสเตสนะครับต้องทราบขั้นตอนการให้บริการภายในห้องโดยสาร เขาต้องรู้ว่าเฮ้ยการที่จะเอาคนขับคนผู้โดยสารขึ้นไปบนรถเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้าง นะครับ ข้อปฏิบัติด้านความปลอดภัยนะครับ ความมั่นคงบนรถโดยสารนะครับ เราต้องรู้เรื่องขั้นตอนการตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับ คนขับป่วย นะครับ เขาต้องรู้ว่าต้องทำยังไง นะครับ ผู้อะไรนะผู้โดยสารป่วยเขาต้องรู้ว่าต้องทำยังไงนะครับ การดูแลการแต่งกายนะครับ เจ้าที่ต้อนรับบนรถนะครับ การบริหารจัดการทรัพยากร นะครับ เขาต้องรู้ว่าเฮ้ยคนเพียงพอไหมคนเท่านี้ต้องเอาใครมาเพิ่มหรือเปล่านะครับ เพราะเป็นเขาเพิ่งอยู่หน้างานนะครับ นี่คือคู่มือของบัสโฮสเตสนะครับ
On a pedestrian.
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไปเบรกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูเรื่องการดูแลความปลอดภัยขณะที่ผู้โดยสารขึ้นและลงจากรถนะครับ เดี๋ยวไปพูดแล้วมันไม่ทันตอนนี้บ่าย 2:28ครับเบรกก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเข้ามา